โอ้ มีแต่โตงามๆ พี่น้อง
20 เท่า
มันบ่ใหญ่บ่อันนี้พอดีเลย สอน
โอ้ พี่น้อง ถือไว้หันก่อน สบายดีเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวพรพอกะเทินอีกคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้บ่าวพรสิพาพี่น้องมาหาส้อนเบิ่งกุ้งฝอยพี่น้อง ส้อนเบิ่งในบ่อพักนี่พี่น้อง นี่ ว่าสิมีหรือบ่มีก็มาลุ้นมาชมไปนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ หา คิดอยากกินกุ้งเต้นพี่น้อง
จับดีๆ ค่อยๆ ว้าว มีเชย งามอีหลี เอาเลยค่ะ ลอง
<laughs>
โอ้ มีแต่โตงามๆ พี่น้อง มันบ่ใหญ่ บ่อันนี้พอดีเลย สอน
โอ้ พี่น้อง ถือไว้หั้นก่อน หมานแล้วพี่น้องมื้อนี้ มา มาพี่น้องมา กุ้งนำบ่าวพรมื้อนี้
พอดีจัง มันโตใหญ่ก็บ่แซ่บ
โอ้ อยู่นี่ก็ยัง
ข้อยย้าน 2 บาทอยู่พอก้อย
ตอนเพลสอนไหม กินสุก อันนี้เอาไปแก้ไขก่อน
ตำบักหุ่งแล้วก็เฮ็ดกุ้งเต้น
ตำบักหุ่ง บักหุ่งมีตอนเพล
เก็บมาเด้
มา มาตัวนี้
อายุขึ้นมาพี้ แม่สิเก็บเอา เพราะว่าฉีดขึ้นมาจังได๋ ป๊าด สังเกตเบิ่งพี่น้อง บาดเดียว โอ้ย งามเลย ลูกปลาหมอเทศ
โอ้ พี่น้อง บาดเดียว เบิ่งนี่พี่น้อง โอ้ย กุ้งเต้นพี่น้อง กุ้งเต้น อ่ะ เอาอีกก่อนพี่น้อง เฮ็ดลิ อ่ะวันนี้มาลุยกันพี่น้อง โอ้พี่น้อง กำลังใหญ่ เฮ้ย มันอยู่ในสาลายพี่น้อง
มันเห็นเลยว่า
อ่ะพี่น้องเก็บน้ำกันมานี่
จับจ้ะ
ไหลของแสบเนี่ย
อาหารเช้า
นี่พี่น้อง
โตพอดีค่ะ
โอ้ยไหลของแสบเลยพี่น้องมื้อนี้
พอดีบ่แป้ง
โตพอดีเลยพี่น้องซ้ำนี่ มาเลยพี่น้องมาเลยมาสอนกุ้งน้ำบาพอดมานี่ แซ่บ มาตั้งไว้
โอ้มีของออกมา เอ๋ มีของออกก็ของ
เอาอันนี้แหละ
มันก็คอเพิ่น
มันไหลหับปากเลยเลยฮะในจุดของปอภูมิกัน ไปสดิดก็มีตัวหน่อย
เบิด
เท่เดียวนี่นะบอกให้พ่อ มีประคอในวันนะ มือแรงแห้งวะ
มันยาก
ครับครับอย่างเดียว
เอามือแล้ว มามาพี่น้องมามา
มันเบิดมันหายาก
เก็บกุ้งน้ำกันพี่น้อง
มันบ่เบิดก็บอกว่างานผมเริ่มเยอะผมไม่รับ
มันยาก มันหายาก บ่รับ เพื่อสิได้ มันหลายหลาย 4-5 โลโต
2 บาทนี่ว่าพ่อนว่าพ่อก่อยพี่น้อง
ยอด
ตำบักหุ่ง กับ
พอ
กุ้งจุบ
พอพอ
เออป้าถือกันแล้วท่านโกงคงหนง
โอ้ตัวบักใหญ่ ช็อตเด็ดนั่นเด้
ไปเอาบ่นี่
ถึง
บ่พอ
เออบัดนี้ก่อนบัดเดี๋ยวพอสอนไปผลทาง
พอดีแต่3 โลเลยว่ากันตัวใหญ่
พี่น้องเคยเห็นบ่สันใส่เบ็ดประคอเรื่องโขกก็ยังกินเสือ
แฉว่าสิถ่ายบ่
มันต้องโซ่หน่อยกว่านี้นะมันจะ
โทรศัพท์ลุงจอยอยู่พุ่นไปเอาโทรศัพท์ลุงจอยมาเนี่ย ไปเอาโทรศัพท์ลุงจอยมาเนี่ยระวังเด้อคอยถือมา ให้ลุงจอยถ่ายเอาสากเพชร
แม่ก็เป็นมือกลอง บอกว่าต้องไปจับอีหยังเด้อ ผู้ใดเขาสิฮัก ตอนนี้ยอมทุกอย่าง เน็ตเบิด ใส่ก็ไว้
นี่พี่น้อง โอ้ ยังเก็บบ่หมดอยู่พี่น้อง อ่ะ บ่าวพรก็สิขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้จังมาเบิ่งนำกันบัดนี้ว่าสิได้หลายหน่อยส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ โอ้ พอก้อยเลยพี่น้องส่ำนี้ เก็บแล้วเลยพี่น้องบัดนี้ โอ้ เกือบครึ่งชั่วโมงพี่น้องเก็บ มันยาก มันอยู่ในสาหร่ายพี่น้อง เก็บก็บ่ละเอียดปานใดซ้ำ นี่พี่น้องมาเบิ่งพี่ โอ้ พี่น้องผู้ที่เคิงกระปุง เฮ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย กุ้งฝอยหน่อยพี่น้อง หมานอีกแล้วพี่น้อง บ่าวพรมื้อนี้
2 บาท
ไปแบ่งกันกับลุงจอยพี่น้อง พอดีแล้ว แล้วคาบเช้าเลยบัดนี้ มันเป็นบ่อพักน้ำพี่น้อง บ่าวพรสิถ่ายน้ำ สิดูดน้ำออก พอดีมาเห็นกุ้งก็เลยลองมาสอนเบิ่ง
<laughs>
ได้แนวแซ่บพี่น้องมื้อนี้ ส่ำนี้ก็สิพอก่อนแหละพี่น้อง สวยเด้อ เดี๋ยวเอาไปเฮ็ดกินก่อน อ่ะ สำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ว่าเฮ็ดเมนูกินตัวเนี้ย ว่าสิเฮ็ดอิหยังแหน่ก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิเอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง ครับ อย่าลืมเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวพรแหน่เด้อพี่น้อง ได้เฮ็ดคลิปอีกต่อๆ ไปเนาะพี่น้อง สบายดี